นี่มันจะถึงเวลาเต้นรำแล้วนะทำไมสโนไวท์หายไปไหนเนี่ยมาคบกันแล้วนะ
งานนี้ก็จะเริ่มแล้วด้วย เอาไงล่ะทีนี้
นั่นสิสโนไวท์หายไปไหนอะลองโทรหาดูสิ
เอ๊ะ
หรือว่าเธอยังไม่ตื่นกันนะ ลองโทรซิลองโทรลองโทร
อืมฮัลโหล
ฮัลโหลสโนไวท์เมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะอะอะเอ๋อ้าวแม่เลี้ยงเหรอ
อ๋อสโนไวท์ออกไปแล้วเหรอคะ
เออขอบคุณมากนะคะ
อ่างั้นก็แค่นี้แหละค่ะ
อืมไปไหนกันเนี่ยไหนขอดู story ไอ จีซิว่าเธอไปไหนบ้าง ก็ไม่มีนี่ เอ๊ะเธอไม่ได้อัพอะไร
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ พวกเรานี่รีบไปดูกันดีกว่าไหม
ยังไงซะเราก็ไปไม่ทันงานหรอก
ปาไปกันเถอะ เจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนก็ได้ตัดสินใจออกตามหาสโนไวท์และเมื่อมา
เอ๊ะงั้นพวกเราแยกกันไหม ฉันกับราพันเซลอ่ะจะเข้าไปดูในบ้านเอง ส่วนพวกเธอไปตามหาเจ้าชายของสโนไวท์เถอะ รีบไปบอกข่าวเขาด้วยว่าสโนไวท์นั้นหายไป โอเค เดี๋ยวไปนะ
โอเค งั้นไว้เจอกันนะ เออ แล้วก็ไปเจอกันที่บ้านก็แล้วกันนะ
เมื่อเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนแยกจากกัน เอลซ่าและก็ราพันเซลก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปในบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่าสโนไวท์ถูกขังอยู่บนห้อง และนานวันเข้าสโนไวท์ก็โดนแม่เลี้ยงจับไว้ เพื่อที่เธอจะแลกความสวยงามกับสโนไวท์เพราะหน้าของแม่เลี้ยงนั้นแก่เหลือเกิน
เดี๋ยวฉันจะทำพิธีนะ เพื่อที่จะเอาหน้าแกเนี่ยมาสวยหน้าฉัน ฉันจะได้เป็นสาวไงล่ะรู้ไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยเป็นคนสวยที่สุด มันจะไม่มีหญิงใดจะมาสวยเท่าเทียมฉันได้
แม่เลี้ยงปล่อยหนูเถอะนะ แม่เลี้ยงก็เลยสั่งให้แกเกตเอาของมาเพื่อทำพิธี
ว้าวดีจัง
เอาละถ้าเทียนดับเมื่อไหร่แกเนี่ยก็จะเป็นคนหน้าแก่ฉันเนี่ยจะสวย
พร้อมนะ
จ๊ะ และแล้วสโนไวท์ก็กลายเป็นคนแก่ ส่วนแม่เลี้ยงใจร้ายนั้นก็กลายเป็นคนสวย
ถ้าแกไม่อยากแก่แกก็แค่กินแอปเปิลตัวนี้นะจ๊ะ
แม่เลี้ยงก็ได้หลอกล่อให้สโนไวท์กิน แต่จริงๆ แล้วมันคือแอปเปิลอาบยาพิษ โดยที่แม่เลี้ยงได้โกหกเธอว่าถ้าเธอกินเนี่ยมันก็จะทำให้เธอไม่น่าแก่ เธอก็เลยหลงเชื่อแล้วก็หยิบแอปเปิลมากิน เพราะตอนนี้เธอไม่รู้ว่าหน้าตาเธอน่ะแก่ไปแล้ว <laughs> งั้นเอาเป็นว่าฉันจะกินแอปเปิลแล้วกัน ฉันไม่อยากหน้าแก่ตลอดไป แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ากินเข้าไปแล้วอ่ะ เธอก็ได้ตัดสินใจกินแอปเปิลนั้นเข้าไป และหลังจากนั้นเอง อะไรเนี่ย นี่ฉันเหมือนกำลังจะตายเลย อะไรวะเนี่ยช่วยด้วย ในที่สุดเธอก็ได้หลับไหลเป็นเจ้าหญิงนิทรา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเธอเนี่ยจะเข้ามาช่วยเธอได้ทันไหม และแล้วเอลซ่าและปลาพันเซลก็ได้เดินไปหาแม่เลี้ยงใจร้าย พวกเขาก็เห็นใบหน้าของแม่เลี้ยงที่สวยงามมาก
เอ๊ะ มารอบนี้ทำไมแม่เลี้ยงสวยจังเลยคะที่หนูมาเนี่ยก็เพราะว่าสโนไวท์หายตัวไปค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไมแม่เลี้ยงถึงไม่กระวนกระวายอะไรเลยอะ
โอ้ยแกสโนไวท์นี่ที่ออกไปเที่ยวข้างนอกเองดูสิไม่มาเลี้ยงน้องช่วยเลยเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปเที่ยวเล่นที่ไหน
เนี่ย อืมจริงเหรอคะ
เดี๋ยวนางก็คงกลับมาเองแหละ
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเรากลับแล้วนะคะ
เฮ้ย
ฉันว่ามันแปลกๆนะ เธอเห็นใบหน้าของแม่เลี้ยงคนนั้นไหม หน้าเหมือนกับยังเด็กเลยอะเผลอเด็กกว่าเราอีก ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย รีบไปบอกเพื่อนเราเถอะ และด้านเอเลียแล้วก็เจ้าหญิงเทียนาก็ได้เข้ามาในพระราชวัง เพื่อที่จะขอพบเจ้าชาย ซึ่งเป็นคู่หูและก็คู่รักของสโนไวท์พวกเขาก็ได้เดินไปหาเจ้าชาย
เอ้าไปไงมาไงเนี่ย
คือมีข่าวมาบอกค่ะ จริงๆ พวกเราไม่เห็นสโนไวท์มาหลายวันแล้วนะ
สู่พระองค์ ช่วยหาได้ไหมคะว่าสโนไวท์อยู่ที่ไหน นี้เธอหายไป
เออไม่มีนะเออเธอจะไปอยู่ไหนเนี่ยเป็นห่วงจังเลยงั้นไปเถอะรีบออกตามหาเธอเถอะพวกเขามารวมตัวกันแล้ว
เพคะ
พวกเขาก็ได้คิดหาวิธีต่างๆนานา
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้มีผู้สงสัยก็คือ
แม่เลี้ยงนะ แม่เลี้ยงสโนไวท์ตอนนี้เธอกลับมาเป็นสาวอีกแล้ว พวกเธอคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆไหมล่ะ ฉันว่านะ ฉันว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างกับสโนไวท์แน่ๆเลย
แทบไม่อยากจะเชื่อเลย
พวกเราเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ แล้วเจ้าชายจะเอายังไงดีเพคะ หรือว่าเราต้องบุกไปบ้านนั้นเลย
อืมอืมเอาตามที่เอลซ่าแบบนั้นแหละดีมาก
งั้นถ้าพร้อมก็ไปกันเถอะ เมื่อพวกเขามาถึงบ้านแม่เลี้ยงใจร้าย
เอาล่ะเดี๋ยวพวกเรานี่แยกกันนะ
เจ้าชายกับฉันเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนห้อง
เธอเฝ้าที่นี่ห้องนี้แน่เลยห้องสโนไวท์เจ้าชายเข้าไปเลย
เมื่อแม่เลี้ยงใจร้ายไม่อยู่บ้าน พวกเขาก็ได้เข้ามาในบ้านแล้วก็ได้พบกับสโนไวท์จริงๆด้วย เจ้าหญิงราพันเซลก็เลยบอกให้เจ้าชายจุมพิตเธอ เพื่อให้เธอนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมา เจ้าชายก็ได้ทำตามที่เขาบอก
ฉันอยากให้เธอฟื้นจังเลย ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้น่าสงสารจังเลยนะสโนไวท์
นี่จะเป็นจุมพิตรักแท้จากฉันได้โปรดช่วยลุกขึ้นมาด้วยนะ และเจ้าชายก็ได้จุมพิตเธอ จุมพิตจากรักแท้จะสามารถทำให้เธอตื่นขึ้นมาได้ไหมและเจ้าชายก็ได้รอสักพักหนึ่งจนกระทั่ง
เช้าแล้วเหรอเนี่ยอ๋อเจ้าชายกลับมาแล้ว
ราพันเซล
ดีใจจังเลย พวกเธอมาช่วยฉันเหรอเนี่ย
ปลอดภัยแล้วดีใจมากที่ได้เจอกัน แต่แล้วก็ต้องเสียใจอีกครั้งข่าวร้ายนะสโนไวท์
ไร
หน้าเธอยังไม่หายแก่เลยอะเจ้าชายจะรังเกียจฉันแน่เลย ไม่กล้ามองหน้าเขาแล้วอะ
สโนไวท์ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ถึงเธอจะหน้าแก่ฉันก็ยังรักเธอ
จริงเหรอ
มันต้องมีวิธีแก้สิ แต่ตอนนี้พวกเราต้องออกจากที่นี่กันก่อนนะ
และแล้วพวกเขาก็ได้ไปรวมตัวกันที่บ้านของเทียนา เอาล่ะ ต่อไปนี้เราก็มาช่วยกันหาวิธีทำให้สโนไวท์อะกลายเป็นหน้าคนปกติเนาะสงสารเพื่อนมากเลย งั้นเราจะทำยังไงล่ะ มันมีวิธีไหมอะยายแม่มดนั้นก็ใจร้ายเหลือเกิน มีสิ เธอต้องอดทนก่อนนะ เดี๋ยวฉันกับราพันเซลเนี่ยจะไปเอาแอปเปิลแดงมา คือมันต้องแก้ด้วยแอปเปิลเท่านั้น แล้วต้องปลอมตัวเป็นยายแก่ แล้วก็เอาแอปเปิลให้เขากินยายแม่มดคนนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ไม่เป็นไรนะ ฉันก็จะคอยอยู่เคียงข้างเธอ
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยสุดที่รักของฉันน่ารักที่สุด
และแล้วแอเรียลและลาพันเซลก็ได้ออกตามหาเมล็ดแอปเปิลและเมื่อมาถึงแล้วลาพันเซลก็ได้บอกกับสโนไวท์ว่า
เธอต้องเป็นคนปลูกมันเองนะ
เพราะวิธีที่ดีที่สุดคือเธอต้องทำมันเองทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นตอนรดน้ำต้นไม้ และสุดท้ายแล้วต้นไม้ต้องเจริญเติบโต และคำสาปก็จะโดนถอนออกไป เธอก็ต้องทำให้ได้นะ ต้องเป็นคนทำให้ยายแม่มดนั่นกินแอปเปิลให้ได้ เมื่อแผนที่พวกเขาวางไว้สำเร็จ พวกเขาก็ได้จัดการกับแม่มดโดยวิธีการที่
ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอก แต่ว่าฉันอยากกินแอปเปิลจังเลย นั่นไงคนขายแอปเปิล
สวัสดีจ้า
โอ้จริงๆ ฉันเป็นคนดีแล้วกันนะ แอปเปิลน่ากินจังเลยนะจ๊ะ
ไม่จ้าคุณผู้หญิงสวยจังเลย
ดีจังเลยมีคนชมฉันด้วย
ฉันสวยใช่ไหมจ๊ะคุณยาย
หน้าตาดีเลยแหละ
วันนี้ฉันอารมณ์ดี เดี๋ยวฉันจะอุดหนุนละกัน
เดี๋ยวแถมให้หมดเลยนะ
โอ้ยงั้นรีบกินดีกว่างำๆเป็นคนสวยนี่ดีจังเลยนะ หน้าตาก็ดีแถมได้กินฟรีอีก
อร่อยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะยาย ฉันสวยที่สุดเลยใช่ไหมล่ะเฮ้ยโชคดีจังเลยไปดีกว่า
แต่แล้วแม่เลี้ยงก็เป็นอะไรไม่รู้ เธอรู้สึกคลื่นไส้แอปเปิลอะไรเนี่ย เฮ้ย พวกแก สมน้ำหน้า แกมันไม่สมควรเป็นแม่เลี้ยงสักนิด ตอนนี้แกกำลังจะรับใช้กรรมแล้วนะ
พวกแกอะไรใส่เนี่ย
ก็แอปเปิลอาบยาพิษคืนไงล่ะ คืนหน้าแกไปเลยนะ หน้าแก่ๆแก
สงสารเพื่อนฉันที่สุดเลย
สนังสโนไวท์ไม่นะ
เอาล่ะสโนไวท์ไปเลย
ทุกคน
ช่วยกัน
ทำพิธีเลย
ฉันต้องหนีแล้วเฮ้ย แกจะหนีไปไหนไม่รอดแน่
หนี
จับมันไว้
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยไป
อย่าหนีนะนางแม่เลี้ยง
ช่วยเปลี่ยนร่างคืนด้วย และแล้วสโนไวท์กับแม่เลี้ยงก็โดนสลับหน้ากันอีกรอบ
ค่ะ
ในที่สุดสโนไวท์ก็ได้หน้าเดิมกลับคืนมา
เอ้ยในที่สุดฉันก็ได้มาแล้ว
แต่ทว่าหน้าของเจ้าแม่เลี้ยงนั้น
เออฉันน่าเกลียดอีกแล้วอ่ะพวกแกทุกคน
เธอก็ได้รีบวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านที่สุดสโนไวท์และเจ้าชายก็ได้มาเต้นระบำด้วยกัน
ในไป
โดยที่มีเพื่อนๆของเธอเนี่ยคอยให้กำลังใจซาเทียนาราพันเซล
เอล
และรอเรียลต่างก็ยินดีในรักครั้งนี้
ดีใจจังเลยนะที่เราช่วยสโนไวท์ได้
แล้วใครต่อไปนะที่จะมีแฟน แล้วก็สมหวังความรักแบบสโนไวท์ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะ ไปดูกันว่าใคร เจ้าหญิงคนต่อไปเนี่ยจะสมหวังกับความรักหรือเปล่า
Candy Pinky.